ค่ะคุณสตคุณคะสำหรับความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาล่าสุดนะคะที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ได้เริ่มพิจารณาวาระถอดถอนอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรและอดีตประธานวุฒิสภาแล้วค่ะโดยก่อนเริ่มประชุมนะคะก็ได้มีการขอมติค่ะว่าจะให้การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมลับหรือไม่ซึ่งก็มีมตินะคะหนึ่งร้อยเจ็ดต่อเจ็ดสิบเสียงให้การประชุมครั้งนี้เป็นไปอย่างเปิดเผยค่ะ โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ได้เริ่มพิจารณาวาระการประชุมถอดถอนอดีตประธานรัฐสภาสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์และอดีตประธานวุฒิสภานิคมไวยรัชพานิชนะคะกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสวค่ะซึ่งทางสมาชิกสนชพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตนะคะได้เสนอให้การประชุมวาระถอดถอนในครั้งนี้เป็นการประชุมลับค่ะเนื่องจากเห็นว่าบ้านเมืองขณะนี้มีความสงบสุขอยู่แล้วและการพิจารณาก็อาจจะมีการอภิปรายอย่างกว้างขวางและมีการท้วงติงซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนเกิดความไม่เข้าใจและเข้าใจผิดได้อีกทั้งเพื่อก็เพื่อเป็นการปกปิดข้อมูลที่มีความสำคัญนะคะซึ่งสมาชิกสนชกล้านรงค์จันทิกก็ได้เสนอความเห็นที่ขัดแย้งกันค่ะโดยให้การประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมด้วยความเปิดเผยนะคะโดยให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจและหากประชุมลับก็อาจส่งผลให้ผู้ถูกกล่าวหาเกิดความเสียเปรียบเพราะไม่มีโอกาสได้ชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบค่ะซึ่งก็มีสมาชิกสนชส่วนใหญ่เห็นด้วยกับข้อเสนอของนายกล้านรงค์นะคะด้านสมาชิกสนชสมชายแสวงการก็ได้เสนอความเห็นโดยยกระเบียบวาระการประชุมในหมวดของการถอดถอนค่ะว่าสามารถที่จะเปิดเผยการประชุมได้และที่ผ่านมากรณีการถอดถอนก็มีการประชุมอย่างเปิดเผยเช่นกันทั้งนี้นะคะประธานสนชพรเพชรวิชิตชลชัยในฐานะประธานการประชุมก็ได้ให้ความมั่นใจค่ะว่าจะสามารถควบคุมการประชุมและการชี้แจงได้โดยจะไม่ให้มีการเสนอนอกเหนือจากสำนวนและเอกสารที่ยื่นมาก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งที่ประชุมสนชได้ใช้เวลาอภิปรายโต้แย้งในประเด็นนี้นานกว่า สามสิบ นาทีนะคะก่อนที่จะทำการลงมติว่าจะให้เป็นการประชุมลับหรือไม่ซึ่งก็มีมตินะคะหนึ่งร้อยเจ็ดต่อเจ็ดสิบเสียงให้เป็นให้การประชุมในครั้งนี้เป็นไปอย่างเปิดเผยค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีมติแล้วนะคะประธานในที่ประชุมก็ได้ดำเนินการพิจารณาวาระถอดถอนค่ะโดยให้ประธานโดยให้กรรมการปปชวิชามหาคุณนะคะเริ่มแถลงคดีก่อนค่ะซึ่งท่านวิชานะคะก็บอกว่ายืนยันนะคะว่าสนชนั้นมีอำนาจในการพิจารณาถอดถอนและการถอดถอนครั้งนี้นะคะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ประเทศไทยใสสะอาดปราศจากการทุจริตคอร์รัปชันและจะเป็นการสร้างความศรัทธาและความไว้วางใจให้เกิดขึ้นกับประชาชนค่ะ